บบหมดเลยอะทุกวันนี้แม่ทำงานสบายมาก
ครับ
แม่มีหน้าที่ หาคนเข้าระบบ LINE OA
ครับ
คลิปทำคลิป ไลฟ์สดทำคลิปไลฟ์สดทำอยู่แค่นี้บอสตัวส่งเสียงไม่มีเนี่ย
<laughs>
นะคะแม่นันอายุ50เนี่ยจะ52แล้วค่ะเดือนพฤศจิกาวันเกิดก็ครบ52 เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมานะคะไม่
ครับ
เป็นเจ้าของบริษัทค่ะทุกคนคือ control งานเองหมดทุกอย่างระบบบัญชีคือทุกอย่างยันจัดซื้อทำเองทุกอย่างเลยแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า
ครับ
พอมันตั้งแต่โควิดมาแล้วก็เศรษฐกิจด้วยแล้วก็หนำซ้ำยังมาโดนโกงอีกดอกสุดท้ายปี 2564 ตอนเนี้ยเดือนนี้เลยค่ะว่าครบปีพอดีเลยเนี่ยคือมานั่งคิด
ครับ
เพราะว่า Facebook มันนั่น มันขึ้นหน้าฟีดมาใช่ไหม
ครับครับ
พอเห็นวันนี้ก็แบบ วันนี้ที่บอสโทรมาแบบตอนนั้นกำลังบอกว่าดราม่าอยู่
อืม
ตอนนี้บอกว่านึกถึงวันที่มันครบปีพอดีบอส
ครับ
วันที่แม่กำลังนั่งร้องไห้ วันที่โดนโกงอ่ะวันที่สุดว่าตัวเองโดนโกงแล้วนะอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วมันครบปีอ่ะ แล้วพอ Facebook มันเด้งขึ้นมาแล้ววันนั้นโพสต์เรื่องว่าชีวิตเหมือนประมาณว่า ตัดพ้ออ่ะใน Facebook ว่าตัดพ้อว่าโอเคทำไมชีวิตฉันต้องโดนแบบนี้ว่าอะไรเงี้ยแต่พอมันเด้งขึ้นมาเฮ้ยปีนึงแล้วเหรออะไรเงี้ยจนบทสรุปว่ามานั่งคิดว่าเฮ้ย
ครับผม ครับ
แม่รู้สึกแบบ คือแบบพอ ยิ่งแอป <laughs> ก็เงินเด้งวันนี้เงินก็เด้งเข้ามาพอเงินเด้งเข้ามาบอกคือรู้สึกแบบเฮ้ยชีวิตเรามันนี่คือวิกฤตคือโอกาสใช่ไหม แม่ไม่เคยเข้าใจว่าทุกๆวิกฤตมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่คือเนี่ยวันเนี้ยนั่งคิดเลยบอสว่านี่ใช่ไหม คือวิกฤตของแม่คือโดนโกง5 ล้าน
ครับ
แต่โอกาสของแม่คือได้มาเจอดรอปริชพูดแล้วก็ขนลุกนะคือแบบ
อืม
เฮ้ยใช่ แล้วแบบเนี่ยทำมาแล้วมันได้ล้านหนึ่งละบอสแล้วมันได้ล้านหนึ่งอะคือแบบคือไม่มีความรู้เลยแล้ววันแรกที่แม่มาเจอบอสแม่ก็ไม่มีตังค์เลยอะกินมาม่าเป็นอาทิตย์แล้วมาเจอบอสเนี่ยมาเจอบอสในห้องนิวเจนนี่แหละ
แล้วแม่ไปเอา
แล้วก็มานั่งฟังบอสแล้วก็
แม่ไปเอาตังค์มาจากไหน
เช้ามาก็นั่งคิดจะเอาเงินที่ไหนไปเปิดร้านวะตังค์ก็ไม่มีวันนั้นนับเหรียญแล้ววันนั้นกินมาม่านับเหรียญแล้วแล้วก็ทำยังไงดีอะไปเหลือบเห็นแบบมันเป็นแบบเด็กแต่ตอนซื้อมาเป็นแผ่นแต่ตอนไปขายเป็นกิโลอะ
ครับ
แล้วเราคิดว่ามันได้ประมาณ 5,000 กว่าบาทเนี่ยค่ะก็มาเปิดร้านมันไม่อยากจะเชื่อนะบอสว่าวันนั้น <laughs> เงินแค่ 5,000 กว่าบาทอะมันมาสร้างเงินล้านให้แม่อะบอส คือ <laughs> พูดแล้วมันแบบว่า มันไม่อยากเชื่อ
ครับ
เพราะว่าแม่สร้างบ้านหลังหนึ่งนะ
ครับ
รับมา5 ล้าน6 ล้าน
ครับ
ไม่ได้กำไรแบบนี้เลย
ครับ
แล้วเดือนเนี้ย แล้ววันนี้แล้วเดือนเนี้ยบอสเป็นหมอดูแม่นๆคนหนึ่งได้เลย
เออ
บอสบอกว่า แม่เดือนนี้แม่ได้500,000ตอนแรกแม่ก็คิดนะ คือแบบเนี่ยพูดแล้วก็สั่น แม่ก็คิดนะมันจะได้เหรอวะบอสคือในใจก็ค้านนิดนึงว่า
อืม
มันจะเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ย แต่มันให้มันเป็นไปแล้วอะบอสมันจะ500,000จริงแม่ก็ไปเนี่ย คือพอมาดูแล้วมีความรู้สึกว่า เนาะบอส คือแบบตื่นเต้นนะเนี่ยดูดิ
นะ เท่าไหร่โอ้
บอสเนี่ยได้480,000ขาด10,000 กว่าบาทเองอะ
เอาให้ถึงเอาให้ถึง
ใช่ใช่ใช่มากกว่า
เอาให้ถึง
คือ แล้ว สิ่งสำคัญ ทำไมยอดแม่ได้500,000ต้องขอบคุณบอสแหละ ระบบ LINE OA บอสเนี่ยแบบ มันทำให้แม่ได้มีตอนนี้นะ
ครับ
เมื่อก่อนแม่ ทำเต็มที่เลยนะทำแบบเต็มที่เลยนะไม่ได้ไม่เกิน 80,000
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมี LINE OA 50,000 80,000 70,000เนี่ยไม่เกินนี้เลยค่ะ แต่พอมีระบบ LINE OA มา 300,000นี่เดือนนี้ได้เยอะสุดเดือนนี้
ครับ
480,000แบบ คือมันรู้สึกว่า สคริปต์ช่วย LINE OA ช่วย
ครับ
คือมันเข้าระบบหมดเลยอะทุกวันนี้แม่ทำงานสบายมาก
ครับ
แม่มีหน้าที่ หาคนเข้าระบบ LINE OA
ครับ
คลิปทำคลิป ไลฟ์สดทำคลิปไลฟ์สดทำอยู่แค่นี้บอสตัวจนเสียงไม่มีเนี่ย
<laughs>
เสียงไปหมดแล้วอะ คือแบบ คือมันรู้สึกมันตื่นเต้นแล้วมันก็ได้บอสก็บอกเสมอว่าให้แบ่งปันนะอะไรเงี้ยก็แบบแม่ก็ไปแบ่งปัน ในช่อง TikTok จากที่อยากที่บอกอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะวันแรกที่แม่เข้ามามีเพื่อนใน
ครับ
TikTok 25 คน แต่ตอนนี้มาไลฟ์ TikTok มีคนดู 200-300 คนทุกคน
ครับ
คือแบบ เฮ้ยยิ่งให้ยิ่งได้อะ จริงๆแม่ไลฟ์ TikTok แม่ไม่ได้ไปเชิญใครเลยนะบอส
ครับ
แม่ไลฟ์วันนั้นบอสเข้าไปเจอแม่ในห้อง
ครับ
แม่ก็ไปสอนก็ทำ TikTok แม่ก็ไปสอนก็ดูคู่มือโน่นนี่นั่นแต่คนน่ะ
<laughs>
คนพอมันเห็นว่าเราไม่ชวนมันก็ยิ่งอยากทำ
ครับ
คนทักเข้ามาเยอะเขาบอกเอาทำไมไม่เห็นเจ๊พูดเรื่องธุรกิจเลยอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าอ๋อวันนี้มาสอนค่ะไม่ได้มาชวน <laughs> แต่จริงๆก็อยากชวนแต่ว่า นี่คือจุดหนึ่งค่ะบอสขอบคุณบอสมากๆขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วหนำซ้ำก็ยังไปเที่ยวกับบอสอีกได้ไปเที่ยวภูเก็ตกับบอสมันเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก <laughs> ยังภูมิใจไม่หายเลยบอส นะก็ตั้งเป้าจะไปเที่ยวญี่ปุ่น
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวไปญี่ปุ่นกันแม่ประมาณเดือนมกราเดี๋ยวหาทัวร์อยู่
ค่ะ
เนาะเป็นเจ้าหญิงมากกัน <laughs> โอเค
ค่ะ
ขอบคุณแม่มาก บ๊ายบายอ่ะคนต่อไปเร็ว
ค่ะ
คนที่มีรายได้50,000ขึ้นไปเนี่ย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.